สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมอยู่ใกล้สะพานคลองเจ๊ก ถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการปรับปรุงถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ ในระยะที่สองก็คือช่วงแยกสรรพาวุธไปถึงรางรถไฟ สำนักการโยธากรุงเทพมหานครจะดำเนินการปรับปรุงคันหินทางเท้า และผิวจราจรถนนทางรถไฟสายเก่าปากน้ำ โดยแบ่งก่อสร้างออกเป็นสองระยะ ในระยะที่หนึ่งเริ่มตั้งแต่สุดเขตกรุงเทพมหานคร บริเวณติดกับจังหวัดสมุทรปราการ จนถึงแยกสรรพาวุธ ล่าสุดงานก่อสร้างในช่วงที่หนึ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็แล้วเสร็จแล้ว เปิดให้รถสัญจรได้ตามปกติ เหลืองานก่อสร้างในส่วนทางเท้าอีกเล็กน้อย ในระยะที่สองก็เริ่มตั้งแต่แยกสรรพาวุธจนถึงรางรถไฟตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง มีกำหนดตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน หกเจ็ด จนไปถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางผู้รับจ้างก่อสร้างได้เปิดให้เดินรถทางเดียว ในฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ในเวลา หกนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และฝั่งขาออกจากกรุงเทพมหานคร ในเวลา สิบสามนาฬิกาถึง หกนาฬิกา ผมขี่รถมาตอนนี้นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะ ขี่รถไปได้นะครับ ในฝั่งขาออกนะ จากฝั่งกรุงเทพมาแยกสรรพาวุธ ตอนนี้มาได้ช่วงบ่ายๆนะครับ แต่ว่ารถที่จากแยกสรรพาวุธ จะสวนกลับมานะครับ เพื่อจะไปทางรางรถไฟสายเก่าเข้ากรุงเทพเนี่ย ตอนนี้เข้าไม่ได้ จำไว้สักอย่างหนึ่งนะครับ ก็จำว่าจากหกโมงเช้าถึงบ่ายโมง เข้ากรุงเทพได้ หลังจากนั้นเข้าไม่ได้แล้ว งานก่อสร้างนะครับ ก็ปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก จากช่วงแยกสรรพาวุธ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณแถวคลองบางจาก ก็เปิดให้รถสัญจรได้แล้ว ส่วนในฝั่ง ที่ออกจากกรุงเทพไปแยกสรรพาวุธนะครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ก็เปิดให้วิ่งอยู่ช่องทางเดียวนะครับ ปกติก็จะเป็นฝั่งขาเข้านะตรงนี้ ก็สลับกันนะครับ เพราะว่ามีช่องทางอยู่ช่องทางเดียว ก็สลับกัน ช่วงเช้ากับบ่าย ตอนนี้ผม มาเห็นงานก่อสร้างนะครับ ตอนนี้เขาเทคอนกรีตนะ ซึ่งเป็นฝั่งขาออกกรุงเทพไปแยกสรรพาวุธ งานก่อสร้างตรงนี้ ทำไปได้บ้างนะครับ บริเวณแถวศูนย์น้ำมันบางจากประตูสอง ตรงนี้มีทำในช่วงฝั่งขาออกนะครับ ด้านหน้า ศูนย์จ่ายน้ำมันบางจากประตูสอง งานก่อสร้างก็ทำเป็นช่วงๆ บางครั้งงานก่อสร้างมีการจราจรติดขัดมากๆนะครับ ก็เว้นไว้ก่อน นะครับ ตรงช่วงด้านหน้าทางเข้าประตูทางเข้าศูนย์จ่ายน้ำมันบางจากประตูสองนะครับ คนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะ ด้านซ้ายนี่จะเป็นการทำทางเท้านะครับ มีทางเท้าแล้วก็ ท่อระบายน้ำ ตอนนี้ก็รื้อทางเท้าออกไป ตรงนี้เป็นสะพานข้ามคลองบางอ้อนะครับ ยังต้องทำนะ นะครับ จะเห็นว่าด้านฝั่งขาออก ตรงนี้ยังเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ ยังไม่ได้เทคอนกรีตนะ นะครับ ตรงจุดนี้นะ สะพานบางอ้อ ก็ที่ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็เสร็จก็คือช่วงจากแยกสรรพาวุธไปถึงบริเวณแถวสะพานบางจาก แต่ก็ยังต้องก่อสร้างต่อไปนะครับ จากสะพานบางจากไปถึงรางรถไฟนะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระยะที่สองนะครับแยกสรรพาวุธถึงรางรถไฟในระยะแรก จากสุดเขตมาถึงแยกสรรพาวุธตอนนี้งานก่อสร้าง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเปิดถนนทั้งสองฝั่งแล้ว เหลือทำทางเท้านิดหน่อย ด้านซ้ายนี่นะครับตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะเนี่ยกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ กำลังรื้อ ทางเท้า เนี่ยก็จะมีวางท่อ ระบายน้ำใหม่ด้วย วันที่ผมมาทำคลิปนะครับถนนก็ก่อสร้างเสร็จในฝั่งขาเข้า ก็คือตั้งแต่ช่วงสรรพาวุธไปถึงคลองบางจาก และกำลังก่อสร้างในด้านฝั่งขาออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จากช่วงคลองบางจากไปถึงแยกสรรพาวุธ ตรงนี้ก็เป็นแยกสรรพาวุธนะครับ รถวิ่งได้ทางเดียวนะครับแบ่งกันใช้ตามเวลานะ ด้านขวาก็เป็นถนนที่ทำเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ แยกสรรพาวุธนะครับ ไปจนถึงสุดเขตกรุงเทพเลยตอนนี้เปิดสองช่องทางแล้ว ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้รถวิ่งได้ปกติแล้วจะเหลือฝั่งแยกสรรพาวุธนะครับไปรางรถไฟนะที่มีการก่อสร้างอยู่ แล้วก็มีการเดินรถได้ทางเดียวนะ เป็นเวลานะครับ หกโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะก็วิ่งไปกรุงเทพได้นะครับ จากบ่ายโมงไปถึงหกโมงเช้า ก็ออกจากกรุงเทพได้ ด้านซ้ายนี่ก็เป็น ท่าเรือนะครับ วัดบางนานอกนะ ข้ามไปฝั่งบางกระเจ้าได้ ด้านขวาก็เป็นแยกบางนา ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับงานก่อสร้างปรับปรุงถนนรางรถไฟสายเก่าในระยะที่สองช่วงแยกสรรพาวุธไปถึงรางรถไฟนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนสมัครเป็นสมาชิก และกดปุ่มขอบคุณนะครับช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการทำคลิป ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ